สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนครับพี่น้อง เอา มื้อนี้สิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินกันครับพี่น้อง ไปหม่องเก่าแล้วครับ หม่องเคยหมานพุ้นละ ไป เดี๋ยวไปติดตามชมภาพบรรยากาศกันได้เลยครับผม ครับ ผมทีมงานครับผม ไปแล้วครับ ไปซะ นะครับพี่น้อง ทีมงาน อยู่ขวมทางเลยพวกนี้พี่น้อง ไปมานี่น้อง พี่น้องขวมทางนำกัน อุ้ย เดี๋ยวไปแวะปั๊มน้ำมันครับ ไปซื้อขี้ไก่เดือน ครับ ทีมงานสี่ห้าคนแล้วครับพี่น้อง ห่อข้าวงายมากินพี้ละ กินโคกกินปลาเนี่ยพี่น้องเอ้ย ภาพบรรยากาศบ้านเขาเจ้าตัดน้องตัดหญ้าวันอาทิตย์วันหยุด หยุดครับวันนี้หยุด ลมก็แฮงครับพี่น้อง โอ้ย หมวกก็สิปลิวบัดนี้ ฟาร์ม นี่ก็ฟาร์มเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปซื้อขี้ไก่เดือนครับ ในปั๊ม
ปัดส้มก็ได้
เอาครับผม มาถึงปั๊มแล้วครับผม มาซื้อไส้เดือนครับนี่ ทีมงาน ทีมงาน
ได้ตัวใหญ่ บ่ต้องไปใส่
โอ้ นี่ไส้เดือนพี่น้อง 5 บาทครับ 5 ดอล ได้พอสามตัวบ่ล่ะน้อง
หยิบใส่เอา ตัวใหญ่
ภาพบรรยากาศครับ โอ้ เบิ้นหยังเนาะเพิ่นจัน ไอ้คือซื้อบ่เห็นซื้อเบิดทุกคนตัวเขานะ ใส่มาซิมมึงดู ใส่มาซิมมึงดู โอ้ บ่มีหลอดคือเอาตัว เออ เดี๋ยวไปอยู่หนองอะไร ไปอยู่หนอง ซิมอยู่หนองพุ้นละ ขึ้นมันยากเนาะ ขึ้นยากแต่น้ำลงข่อยน่ะ
ดูดเบียร์แล้วค่อยเมา
แม่นอยู่
ค่อยเมาเร็ว มาดูดเอา
บ่มีแนวแก้บ่เฮา
โอ้ย มี เดี๋ยว เอาละ มันสินอนเบิ่งหมู่ตะปั่นเนี่ย มาหกขวดไปนอนเบิ่งหมู่เลยเด้อเดี๋ยวนี้ ไปตกปลา ไปกินข้าว เมื่อนั้นหมดสี่ยังตึงมาครั้งเนาะ
ไปฝุ่นนายพรานล่วงหน้าไปแล้วครับพี่น้อง ไปเฮา ยาวตัวบัดนี้
ตอนลงต้องเดินลง เบรกแม่งไม่อยู่เลยรถ
เดี๋ยวรอข้ามทางก่อนครับพี่น้อง
แม่งไม่เคยอยู่เลยสิ ยาก รถเบรกไม่เคยอยู่
โอ้ ว่าไง เท่าท่าดา
สวยซะหน่อย
เป็นตาหมานบ่มื้อนี้ครับ ไปเฮา ข้ามตัว ครับผม <laughs> มาแล้วครับ ทีมงานครับผม โอ้ย กำลังมาครับ หมาน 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 มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว หาอยู่หากินครับมื้อนี้ ตามแรงงานไทยในแคนาดาครับ
ครับ สวัสดีครับ
หมานบ่ หมานบ่
หมาน หมาน
ไปเฮาครับ กึกกึกกักกักพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีหยัง บ่ได้เอาไม้ บ่ได้เอาขากล้องมาครับ ไปสิมองเข้าครับ ปู๊น นี่เป็นทะเลครับ แต่ว่ามื้อนี้ลมบ่ค่อยแฮงครับ ลมคลื่นบ่ค่อยแฮงปานใด ก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศพี่น้อง เอาบรรยากาศ ได้บ่ ได้บ่ อยู่ลงบ่เฮา
รถเบรกเลย
มันเบรกหน้าตัวนี้ มันสิบ่ล่วงลงพุ้นบ่เฮา
เบรกไม่ดี
ครับ โอ้ สั้นแฮงพี่น้อง เบรกอยู่บ่เนาะนี่เนาะ บ่อยู่กับพุ่นละครับพี่น้อง เก็บนำน้ำพุ่นละ โอ้ ลมแฮงพี่น้อง ลมแฮง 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 โอ้ บรรยากาศดีครับพี่น้อง ครับ วิวครับ หาเล่นหาหัวไปแล้วพี่น้องเอ้ย วันหยุดวันอาทิตย์ วันจันทร์ก็สู้งานต่อครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวไปติดตามรับชมกัน ตอนนั้นใส่เบ็ดใส่เหยื่อหมดแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว หมานบ่ หมานบ่ พี่น้อง หน้าตาผู้คนหมานครับ ได้ ได้ โอ้ย โอ้ย เข้าหิน เข้าหิน เข้าหินนี่หาเนี่ยมาจับเอา มันเข้าหิน โอ้ย ปลากด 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 มัน เอาละ บัดนี้พี่น้อง หมานแล้ว สองแล้วครับ สองแล้ว ไข่เด้อนี่ ไข่เด้อนี่ ปลาไข่เด้อนี่ ปลาไข่เด้อนี่ สู้เขา สู้เขา สู้เขาได้ สู้เขา
ไม่ได้เลยดิ
ครับ เดี๋ยวผลงานครับผม
ไข่ครับ ไข่ ไข่กดไข่
โอ้ ไข่ด้วยนี่ เต็มท้องเลยนี่ เอา เดี๋ยวไปติดตามผลงานอีกครับผม
เอาเรื่องเว้ย เอายก ยก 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 ยกไปงัดขึ้น ยกไปงัดขึ้น
โอ้ ปลาเก็ด ปลาเก็ด
เฮียเดินไปเฮีย มาเก็บ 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 ปลานี่เลิกเลย เฮ้ย มาเลยเนาะ ไซส์ 2 โลมี เดี๋ยว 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 เฮียเดินมา เฮียปล่อยก็ได้ ปล่อย ปล่อย ปล่อย
ปลานี่ เรื่อยๆ ปลานี่แซ่บ ปลานี่แซ่บ
ปลานี่แซ่บ
โอ้ย เอาขึ้นเลย เอาขึ้น เอาขึ้น เอาขึ้น
เอาขึ้น เอาขึ้น เอาขึ้นมา
โอ้ย แสดงว่าทำบาปพวกนู้นเนี่ย ผ่านแล้ว เบ็ดก็ไปเว้ย โอเค
คนบาป คนบาป เห็นหน้าคนบาปพอดี
<laughs>
คือหมานแท้